โห สุดยอดเลยอ่ะ น่ารักมากเลย
ดูด้วยสิ
งั้นเรามาลองเดินดูกันไหม
ได้สิ
ขอโทรศัพท์หน่อยสิ
แหม ถ้าตัวแบบดีขนาดนี้นะ เราอะก็โอสุดแหละ
มาดูกัน
ไม่ยากที่จะเลียนแบบถ้าต้นแบบดี ว่าไหมคะ
ถ้าพูดถึงการเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมในปัจจุบันสำหรับดิฉันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก เนื่องจากบรรทัดฐานของคำว่าดีของแต่ละคนในสังคมปัจจุบันนั้น แตกต่างกันออกไป บางสิ่งที่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยคิดว่าดี อาจจะไม่ดีสำหรับสายตาของคนอีกกลุ่มหนึ่ง เราไม่สามารถล่วงรู้หรือแทรกแซงและควบคุมความคิดของผู้อื่นได้ ให้มาเห็นตรงกับเรา ดังนั้นการเป็นแบบอย่างที่ดีของทุกคนในสังคมนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยาก เราไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคนในสังคม มองว่าการกระทำนั้นเนี่ยเหมาะสม ดีงาม และควรค่าต่อการเป็นแบบอย่าง ต่างคน ต่างความคิด ต่างวัฒนธรรม แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยาก ดิฉันก็ยังอยากที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีของทุกคนในสังคม ดิฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งที่พัฒนาให้สังคมไปในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งการปฏิบัติ เป็นแบบอย่างที่ดีสามารถปฏิบัติได้หลายทาง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออก การประพฤติ การปฏิบัติตนให้มีบุคลิกภาพที่ดี การแต่งกาย กิริยา วาจา จริยธรรม แม้ว่าเราจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่ง แต่ดิฉันเชื่อว่าส่วนเล็กๆเหล่านี้จะรวมกันแล้วจะยิ่งใหญ่ทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น ขอบคุณ
ก่อนอื่น จงสอนด้วยแบบอย่างที่ดี เพราะการสอนด้วยตัวอย่างนั้นประทับอยู่ในใจมากกว่า และช่วยให้ทำความดีได้มากกว่าคำพูด
มาเด้อค่ะเราทำเองค่ะ
ซิสเตอร์ท่านหนึ่งกล่าวว่า เมื่อกำลังซักผ้า เห็นมาเดอร์มัสซาแรลโลซักอย่างเอาจริงเอาจัง บางทีเราก็ขอร้องให้ท่านเลิก เพราะประเดี๋ยวจะมีคนเห็นว่าท่านอธิการินีกำลังซักผ้า ท่านก็ตอบว่า ไม่ต้องสนใจว่ามนุษย์จะพูดอย่างไรถึงเรา แต่เราควรทำทุกสิ่งที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัยมากกว่า